สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับโรคผิวหนังอักเสบ ผิวหนังเป็นผื่นคัน และก็มีตุ่ม น้ำเหลืองด้วยและก็บวมแดง เราจะใช้สมุนไพร เป็นสมุนไพรเขยตายแม่ยายปรก เราจะใช้ส่วนใบนะท่านผู้ชม แต่เรามาทราบสาเหตุกันก่อนว่า โรคผิวหนังอักเสบของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผลผุพอง มีตุ่มน้ำเหลืองใสนะครับมีตุ่มน้ำใส น้ำเหลืองเสียด้วยอ้าวเราก็จะมาพูดกันว่า จริงๆแล้ว โรคผิวหนังเนี่ยมันก็จะเป็นได้ตั้งแต่นะครับ ผิวหนัง ภายในและก็ผิวหนังชั้นนอกนะครับ แต่ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าก็คือผิวหนังชั้นนอกท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรชนิดใดนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรใบของเขยตายแม่ยายปกนะครับ ประมาณ 2-3 ใบนะท่านผู้ชม ล้างน้ำให้สะอาด เราก็จะมาแก้ในการบำบัดเกี่ยวกับ โรคผิวหนังอักเสบนะครับ บวมแดง มีตุ่มหนองใสแผลผุพอง แล้วก็มีน้ำเหลืองเสียด้วยนะครับ เป็นอาการที่หลายๆคนเขาไม่เลือกเพศเลือกวัยท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นทั้งภายในและก็ภายนอก แต่ที่เราจะจัดการในการที่จะมาบำบัดก็คือภายนอก เดี๋ยวเป็นอะไรไปนะครับ เรามาทราบกันก่อนว่า สมุนไพรใบเขยตายแม่ยายปรกนะครับ แล้วก็สมุนไพรขิงท่านผู้ชมก็คืออยู่ในตลาดนี่แหละ นะครับ เอาเราก็จะมาทราบวิธีกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าโจก็จะได้ไปแนะนำนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ในการที่จะมาบำบัดและนะครับ มีการเพาะชำไว้ประมาณ 300 กว่าต้นท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่โตนะ ประมาณสักข้อ 2 ข้อนิ้วมือนะครับ เราก็จะมาคุยกันก่อนว่าวิธีการใช้ เราก็จะใช้ประมาณ 2-3 ใบนะครับ แล้วแต่ บริเวณที่เราเป็นมากเป็นน้อยท่านผู้ชม เพราะว่าเราเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราก็จะเอาใบของเขาประมาณ 2-3 ใบนะครับ เป็นวิธีการทำ และขิงก็พอประมาณนะครับ มาตำให้ละเอียดนะครับ เข้าคลุกเคล้าด้วยกัน เราก็บดนะครับ หรือตำปั่นก็ได้ท่านผู้ชม แล้วก็ให้มันละเอียดนะครับ บดผสมกับ ขิงนะครับ ขิงก็พอประมาณท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ เราก็มาตำใส่กัน แล้วก็เอามาทาบริเวณที่โรคผิวหนังอักเสบนะครับ ผิวหนังของเราอักเสบ และก็มีลักษณะเป็นผื่นบวมแดง เป็นตุ่มหนองผุพอง และก็มีน้ำเหลืองเสียด้วยนะครับ เขาก็จะแก้ได้นะครับ ทาแค่ 2-3 ครั้งท่านผู้ชม อาการนั้นก็จะหายไป เดี๋ยวเรามา ไปดูกันดีกว่าว่า กิจกรรมของโจวันนี้นะครับคือเป็นการเพาะชำจากนะครับเมล็ด เขยตายแม่ยายปรก เราใช้ส่วนใบตำผสมกับขิงแล้วมาทาแก้โรคผิวหนังอักเสบและก็ผื่นคันแผลบวมแดงผุพองนะครับมีตุ่มน้ำใสและก็น้ำเหลืองเสีย ได้อย่างชะงัดนักแลติดตามชมเลยครับ เอาท่านผู้ชมเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เขยตายแม่ยายปรกนะครับที่โจได้นะครับทำการปักชำไว้นะครับอันนี้คือจากการเพาะเมล็ดนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือโจก็ทำโรงเรือนไว้นะครับเพื่อที่จะไปนะครับบำบัดให้เขาเลี้ยงมีการใหญ่โตขึ้นมานะครับ ในการที่จะให้แฟนคลับนะครับเป็นสมุนไพรที่แก้บำบัดนะครับด้วยการใช้ใบนะครับ ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคผิวหนังอักเสบนะครับแผลบวมแดงปุ่มพองนะครับแล้วก็มีสะเก็ดด้วยท่านผู้ชม นะครับแล้วก็น้ำเหลืองเสียนะครับนี่ก็เป็นการบำบัดนะครับแต่อันนี้ก็คือว่ากิจกรรมของโจวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะเอานี้ไปใส่ที่ตรงโรงเรือนนะท่านผู้ชมในการเลี้ยงให้มันเติบโต ใหญ่ต่อไปนะครับ สมุนไพรนะครับเขยตายแม่ยายปรกนะครับ นี่เยอะเลยท่านผู้ชมประมาณสัก300กว่าต้นนะครับ